สวัสดีทักทายด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมเครื่องบินครับยินดีต้อนรับด้วยนะครับสู่เกม World of Airport สนามบินเซาเปาโลบราซิลครับตอนนี้ยัง ทำภารกิจให้พันธมิตรอยู่นะ ขอบคุณพันธมิตรด้วยนะครับ สำหรับพันธมิตร ที่ชื่อนี้นะอาร์มไทยแอร์เวย์ครับ หมดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยการจัดการครบสัญญาแล้วครับบินครบ10เที่ยวครับ ถ้าบินครบการจัดการตามสัญญามันก็จะแจ้งแล้วว่า จะได้ค่า XP เท่าไหร่เครื่องบินเงินเท่าไหร่มันก็จะแจ้งให้ทราบ มันจะต่างกับสัญญาสายการบินนะ แต่ถ้าสัญญาการเชื่อมต่อผู้เล่นต่อผู้เล่นครับการจัดการต้องบินให้ครบ10เที่ยวครับเพื่อที่จะ ได้ค่า XP ครับไปอัพเลเวลแต่ว่าเลเวล max แล้วนะ ที่สนามบิน GRU เลเวล max ละ แต่จริงๆได้สัญญามาได้สัญญาการเชื่อมต่อผู้เล่นต่อผู้เล่นเนี่ยมาช่วยเลเวลมันจะไปได้ไวนะ แต่ที่สำคัญครับ ต้องสัญญาต่อเนื่องด้วยนะประมาณนั้นมันจะไปได้ไวเน้นคลาสใหญ่เป็นหลักครับประมาณนั้น <laughs> ต้องรับรางวัลให้ครับอันนี้หมดสัญญาแล้วนะ รับรางวัลรับค่า XP รับเครื่องบินเงินครับ น่าจะมีหลายลำนะคิดว่าน่าจะมีหลายลำอยู่เหมือนกัน หมดสัญญาละ ต้องรับให้ครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นใบสัญญาให้ละ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่า จะ มีการร้องขอส่งสัญญาร้องขอมาใหม่ไหมถ้าส่งสัญญามาก็พร้อมที่จะรับสัญญาให้อันนี้ก็ต้องแจ้งให้กับ ผู้เล่นได้รับทราบด้วยนะครับ ชอบตามหลอกหลอนประมาณนั้น ส่วนใหญ่ผมจะเจอสัญญาพันธมิตรชอบตามหลอกตามหลอนนะ คือไม่รู้จะส่งให้ใครอ่ะวันนั้นจริงๆ ผมก็ชอบยิ่งชอบนะยิ่งเยอะยิ่งชอบมาเป็นฝูงอย่างเงี้ย เวลา บินครบการจัดการตามสัญญาค่า XP มันจะไปไหนประมาณนั้น ข้อมูลแสดงว่าพันธมิตร มาจากวอชิงตันครับวอชิงตัน DC IAD เองสำหรับชื่อผู้เล่นอาร์มไทยแอร์เวย์ครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยโอ้โหดูเหรียญจะไปไหนนี่ แต่จริงๆเครื่องบินเงินเครื่องบินทองใช่ไหม อันนี้ก็หมดสัญญาเป็นคลาสเล็กครับต้องมาดูที่ตรงรางวัลครับถ้าบิน ครบการจัดการตามสัญญาค่า XP จะได้เท่าไหร่เครื่องบินเงินจะได้เท่าไหร่สะสมเครื่องบินเงินเอาไว้ครับ เอาไว้แลกเครื่องบินทอง ใจเย็นครับใจเย็นในการเล่นนะ <laughs> มีหลายฝูงเหมือนกัน มีหลายฝูงพันธมิตรที่ลอนดอนฮิทโรด้วยครับ ถ้าหมดสัญญานะบอกเลย เหรียญจะไปไหนค่า XP จะไปไหนประมาณนั้น ลำนี้จะเป็นของพี่บัคครับ ยังไม่หมดสัญญานะพันธมิตรจากลอนดอนฮิทโรครับ พันธมิตรจากลอนดอนฮิทโร ยังไม่หมดสัญญานะ การจัดการถ้ารุ่นนี้ล่ะ เป็น Boeing ครับ เป็นคลาส E มันก็จะแจ้งแล้วเพิ่งจะบินได้ลำเดียวเที่ยวเดียวเอง ช้าหน่อยนะ เดี๋ยวเคลียร์ให้ เดี๋ยวตามเคลียร์ครับ เดี๋ยวได้เคลียร์ให้ ส่วนสนามบิน LVJ ผมว่าจะ reset ใหม่อยู่นะ reset การจัดการใหม่ให้หมดเลย โอ้โห เยอะจะเยอะไปไหนนี่ รวยเหรียญรวยเหรียญก็ประมาณนั้น ขอบคุณสำหรับการเชื่อมต่อด้วยนะครับสำหรับพันธมิตร นี่ถ้าบินครบการจัดการตามสัญญามันก็จะประมาณนี้ครับ มันจะต่างกับสัญญาสายการบินนะ ถ้าสัญญาสายการบิน นี่วะตัวไหนเดี๋ยวแป๊บนึงครับ อยู่ใส่วะ ตัวนี้จะเป็นสัญญาสายการบินจะเป็นคาโก้นะ มันก็จะแจ้งตามนี้เข้ามาดูรายละเอียดตรงรางวัลครับ มันก็จะแจ้งละการจัดการตามสัญญาต้องบินให้ครบ 6 เที่ยวใช่ไหม จะได้ค่า XP เท่าไหร่ เครื่องบินเงินเท่าไหร่ มันก็จะแจ้งละ พอทีนี้มันบินครบ 6 เที่ยว สัญญาการจัดการครั้งต่อไปผู้เล่นต้องบินให้ครบกี่เที่ยวครับ มันก็จะแจ้งตามนี้เลย 6 เที่ยวละ ทีนี้การพอขึ้น การจัดการตามสัญญา 7 เที่ยวก็คือนับ 1 ถึง 7 ใหม่ไปเรื่อยจนกว่าจะครบ 10 ครับประมาณนั้น ถ้ามูลล็อกเนี่ย 10 มันก็จะแจ้งค่า XP เท่าไหร่ เครื่องบินเงินเท่าไหร่ หมายไปใส่แล้ววะ เดี๋ยวนะแป๊บขอเช็คที่น่าจะหมดเลยมั้งเดี๋ยวอ๋อยังไม่หมดเอง <laughs> อันนี้เป็นของพี่บัคครับ partner หรือว่าพันธมิตรที่อยู่สนามบินลอนดอนฮิทโร อันนี้ก็ชอบตามหลอกตามหล่นเหมือนกันนะ เป็นพันธมิตรที่เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เวอร์ชัน1นะ ปี 2021 อ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าพี่บัคเนี่ยอาจจะเล่นก่อนผมก็ได้ ได้รู้จักการเชื่อมสัญญาผู้เล่นต่อผู้เล่นครับ จะประมาณนี้ นี่ของพี่บัคครับ พันธมิตรจากสนามบินลอนดอนฮีทโธรว์ ยังไม่หมดสัญญานะ ส่วนลำนี้จะเป็นของผมเองครับ เอาไปเชื่อมสัญญาของใครไว้เนี่ย อ๋อ จำไม่ได้ละ อันนี้ก็ตามเหมือนกันนะ <laughs> มันจะมีชอบตามครับ ชอบตามหลอกตามหลอนอย่างเงี้ย นี่เป็นเต่าบินผมเองครับ 10/10 น่าจะหมดสัญญาแล้ว ต้องส่งไปอีกไปที่ฮีทโธรว์ครับ ถ้า maintenance เนี่ยเสีย น่าจะเป็นถ้าเป็นรอบสุดท้ายนะ เสียเหรียญเขียวเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง การเชื่อมต่อไม่เสถียรงานเข้าแล้วเว้ย ส่วนเครื่องบินเงิน ในตะกร้าสีส้มใช่ไหมมันแจ้งแล้วตรงเครื่องบินทองครับมันก็จะแจ้งแล้วว่า เราจะเอาเครื่องบินเงินมูลค่ากี่เหรียญมันก็จะแจ้งตามนี้เลย แลกเครื่องบินทองได้เท่าไหร่ ต้องรอเก็บพร้อมกันครับกับอีก10เครื่องบินทอง10เหรียญ ต้องรอเก็บพร้อมกันพร้อมกันอย่างนั้น มันก็จะได้เอาเครื่องบินเงินครับมาแลกเครื่องบินทองตามมูลค่าที่มันแจ้งตามนี้เลย เครื่องบินเงินจะได้เมื่อไหร่ จะได้ก็ต่อเมื่อการจัดการมันบินครบตามสัญญาครับ ถ้าเป็นสล็อตใบสัญญา ผู้เล่นสามารถแลกได้ไหมเอาเครื่องบินเงินมาแลกได้ไหม แลกไปเลยแลกเอาไว้ครับ เหรียญเงินมีเยอะ เครื่องบินเงินมีเยอะประมาณนั้น <laughs> หมดหรือยังวันนี้มันรอ take off หมดหรือยัง เดี๋ยวต้องไล่เคลียร์ออกทีละไหนวะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ ขอบคุณพันธมิตรทุกๆสนามบินด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นอาร์เทนอฟครับ รางวัลจะดูตรงเลเวลครับว่าเลเวลที่เท่าไหร่เราจะได้รางวัลประเภทไหน มันก็จะแจ้งตามนี้เลย แต่ใจจริงอยาก ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งครับ ถอยหลังออก ถ้าลองปรับ ไม่นี่ดีกว่า อันนี้รอ take off ครับ อันนี้หมดสัญญาไปที่เรียบร้อยครับ ก็ต้องรอพี่อาร์มไทยแอร์เวย์ครับ connection มาอีกทีหนึ่ง ต้องรอพี่อาร์มไทยแอร์เวย์ connection มาอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะยังไง ความยากง่ายมันอยู่ที่ผู้เล่นนะ แต่จริงๆเล่นเกมนี้มาคือความยากง่ายมันอยู่ที่ผู้เล่นครับ ว่าสนามบินไหนมันอะไรครับ มันยากอะคือบอกว่ายากทุกสนามบินกว่าจะเก็บเหรียญได้สะสมได้แต่ละเหรียญคือมันค่อนข้างใช้เวลานานเหมือนกันนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปที่ได้นำเสนอ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบเกมเครื่องบิน ชอบมุมมองไหน แต่จริงๆ SYD ซิดนีย์มุมมองน่าจะง่ายนะ คิดว่าเพราะว่าจะหลักๆก็อยู่ประจำที่ซิดนีย์เหมือนกัน ประจำหลายสนามบินอยู่นะ เพราะว่าฮ่องกงมีสนามบินไหนที่ไปเชื่อมสัญญาพันธมิตรที่ฮ่องกงได้ ก็จะเอาไปเชื่อมสัญญาครับ การเชื่อมต่อสัญญาผู้เล่นต้องมีเครื่องบินด้วยหรือว่าฝูงบิน ต้องการกี่ลำ5ลำ10ลำ สล็อตใบสัญญาต้องมีพร้อมประมาณนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมเครื่องบินบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ ขอบคุณครับ